สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่มาเก๊า แล้วก็จะพาดูห้องของโรงแรม สตันไปห้าวิ โรงแรมอะไรวะพี่ก้าว อ๋อ ริสบอน ริสบอน เราจองมาในแต่เป็นจองสองเตียง เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ สวยมากแม่
อีห่าง อีห่างทำ
นี่จ้าห้อง
แล้วเอาแล้วเจ้าเมืองไทย
เข้ามาขวามือจะเป็นห้องเอ่อห้องน้ำนะจ๊ะ ห้องน้ำ นี่ นี่ อันนี้คือ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อ่างจากุซี่ มีที่นวดเห็นไหม เปิดแล้วนวด นี่เป็นไง ที่สำคัญ นี่จ้า
ของใช้
นี่จ้าแม่ นี่ เฮอร์เมส เฮอร์เมส เป็นไงล่ะของดีนี่
เฮอร์เมสเฮอร์เมส
นี่ นี่ มีผ้าขนหนูให้ นี่นะจ๊ะ สุขภัณฑ์มี นี่ นี่ และที่สำคัญจ้า ดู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  Hermès ว่ะ ใส่กลับบ้าน ใส่กลับบ้าน สบู่สบู่ Hermès นี่เห็นไหม นี่ นี่ เอาไปดูห้อง ไปดูห้อง ไปดูห้อง เออ เราลืมบอกไป ถ้าใครจองสองห้องเนี่ย ห้องนี้มันเปิดได้ด้วยนะเว้ย นี่เห็นป่ะ เขาไม่เปิดไม่ใช่ เราจองมาห้องเดียวดิ สองเตียง สองเตียงใหญ่มาก อ่ะ หัวเตียง ขวามือ ขวามือจะเป็นตู้เสื้อผ้า นี่ เปิดได้ปิดได้ เห็นไหม เปิดได้ปิดได้ เปิดมาก็จะเจอนี่จ้ะ ใครมีใบแจ้งหนี้ก็ใส่ได้นะจ๊ะ <laughs> แล้วก็มีนี่หมอนให้ มีชุดให้ มีรองเท้า slipper ให้ มีที่แขวนให้ อันนี้ก็จะเป็น ที่โต๊ะ โต๊ะเครื่องแต่งหน้าที่นอน แล้วก็จะมีโต๊ะกลางให้ มีโทรทัศน์ โทรทัศน์จ้า แต่ไม่ใช่โทรทัศน์ตู้นะ เป็นโทรทัศน์จอแบน แต่ว่าใส่แค่เป็นแบบตู้ไม้แค่นั้น อ่ะ พาไปดูวิว พาไปดู เอาวิวหัวเตียงก่อนมา มา พาดูไปดูเวียง เออ ดูเวียง ดูวิว อะไรนี่เจ๊ทำอะไรเขาเนี่ยฮะ ไม่ใช่มง เขาทำไว้สวยๆ นี่ เป็นไงวิว
เวลาจะกอดพี่อิดอย่างเงี้ยก็เปิดคุมคุมหน่อยแล้วกัน
<laughs> นี่นี่นี่วิววิว
คือแน่พี่อิด
นี่เป็นไง
ปิดแล้ว แต่ห้ามร้องเสียงดังนะ
นี่ สวยไหม
เพราะว่าติดกัน
อ่ะ สวยไหม
พี่พี่ไม่ร้องเสียงดังหรอกพี่พี่ร้องเสียง
เนี่ย เนี่ย นี่จ้ะ นี่อันนี้ถ่ายจากวิวเข้าไปข้างใน เราจองมาหนึ่งคืนนะจ๊ะ หนึ่งคืนหกพันกว่าบาท แต่ว่ามีค่าภาษีภาษีก็รวมแล้วก็แปดพันเกือบแปดพันแปดพันกว่าบาทแหละอะ ตามนั้น เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปโรงแรมที่เวเนเชียนกัน ไปดูที่นู่นอีกว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ สวยไหม ให้ดูวิว สวยไหมสวยไหมสวยไหม เออ ที่เนี้ยเด็กๆ เดี๋ยวไปดูเวเนเชียนพรุ่งนี้คืนนี้ เอ้ยพรุ่งนี้สิไม่ใช่คืนนี้พรุ่งนี้จ้ะ
สี่เนี่ย